เอาความรู้สึกกับพาทีมเลื่อนชั้น Thaileague ครั้งแรกเลยครับ ของลำพูน
ครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเป็นปีแรกด้วยครับที่ได้เล่น Thaileague สองแล้วก็เป็นปีแรกของลำพูนนะครับ ก็รู้สึกดีใจและประทับใจมากครับ ที่สามารถพาเป็นส่วนหนึ่งพาทีมขึ้นสู่ Thaileague ได้ครับ
ผลงานของตัวเองในปีนี้ วิเคราะห์ผลงานตัวเองหน่อยพอใจไม่พอใจตรงไหนบ้าง
ก็ พอใจระดับหนึ่งครับ แต่ก็มีอาการบาดเจ็บมารบกวนช่วงประมาณกลางเลกนิดหน่อยครับ ก็ตอนนี้ก็หายกลับมาฟูลแล้วก็มาได้ทำผลงานในวันนี้และพาทีมประสบความสำเร็จก็รู้สึกดีใจมากครับ
รวมๆแล้วจำได้ไหมลงไปประมาณเท่าไหร่
ก็จำไม่ค่อยได้
<laughs> โอเคไม่เป็นไร ปีหน้าครับ สัญญาเราหมดยัง
ก็หมดหมดหมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อ
ครับรอทางผู้ใหญ่เขา ว่ากันครับ
ครับ ใจจริงก็อยากจะไปต่อ
ไปต่ออยากอยากจะไปสัมผัส Thaileague ครับ ถ้ามีโอกาสครับ
ครับ พูดถึงแฟนลำพูนหน่อยครับ ที่เราสัมผัสในในแม่กวงแล้วก็เยือนด้วยอะไรเงี้ยเป็นไงบ้าง
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากครับ เหมือนครอบครัวครับเอ่อมีแฟนบอลคอย support ไม่ว่าจะในแม่กวงก็เยอะอยู่แล้วครับ และนี่ออกมานอกบ้านก็แฟนบอลเยอะมากครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจทั้งในสนามและนอกสนามครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ